ที่เรายึดนี่แหละมันสำคัญ รักอะไรก็ช่างรักไปหมด เป็นสมบัติข้าวของเงินทองหรือสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเราก็รักมันอยู่นั้นเราวางไม่เป็น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรายึดมั่นถือมั่น มันรักตัวเจ้าของในอีตอนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเห็นไหม มันกลัวเจ้าของตาย เออพอกลัวเจ้าของตายทำไมถึงกลัวเจ้าของตายเพราะรักตัว รักเจ้าของมันเลยไม่อยากตาย ถ้าไม่รักมันก็ปล่อยวางอย่างพระอรหันต์ท่านท่านไม่ได้รักนี่ ท่านถึงไม่มีอะไรเรามันรักเจ้าของอะดิ มันถึงเป็นทุกข์ขณะเจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆนะมันถึงเป็นแบบนั้นเพราะมันรักตัวเอง มันเลยไม่อยากตาย พระอรหันต์ท่านอยู่ด้วยกันเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นทำไมท่านไม่ทะเลาะกันเพราะท่านไม่ได้มีความรัก ไม่ได้มีความชัง ไม่ได้มีอะไรเลย ตัวตนท่านไม่มีท่านวางหมดแล้ว ท่านถึงอยู่ด้วยกันไม่ทะเลาะเบาะแว้ง เพราะท่านไม่มีตัวตน เรามันยึดตัวยึดตน อยู่ด้วยกันถึงทะเลาะเบาะแว้ง มันยึดตัวตนไง พอยึดตัวตนมันก็ออกไปหมดค่ะนี่นะ ไม่ว่าวัตถุสิ่งของมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต มันก็รวมเอาหมดแหละ มันรัก ถ้างั้นพระพุทธเจ้าจะบอกว่ามีความรัก มากน้อยแค่ไหนมันก็มีความทุกข์เท่านั้น วางความรักความทุกข์ก็ไม่มีหายไปพร้อม พวกเรากำลังเรียนไม่ให้มีความรัก ความรักกับความชัง เห็นไหม รักกับชัง วางสองอย่างนี้มันจะเป็นยังไงคะนี่ลองวางดูสิ รักกับชังไม่มีอะไร มันจะสุดยอดขนาดไหน ไอ้เรานี่มันไม่ใช่แล้วมันคว้าหมด อะไรก็คว้าอะไรก็คว้ามันก็ทุกข์สิอันนี้มันคว้าหมดแล้วมันวางไม่เป็น ตั้งแต่ในบุญ ท่านก็ยังไม่ให้ยึด พระอรหันต์ยึดบุญเหรอ ไม่ท่านวางได้หมดท่านละได้หมดแล้วบุญบาปเนี่ยท่านวางหมดแล้ว เออยังไปยึดบุญอยู่บาปเราว่าเราจะวางบาปนี่แหละ แต่ว่ายังไปยึดบุญอยู่มันก็ผิดสิ วางหมดทั้งบุญวางหมดทั้งบาป ได้หมดแล้วนั่น มันจะมีอะไรเขานี่มันก็ไม่มีอะไรสิมันจะเอาความทุกข์มาจากไหนวางได้หมดแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด แต่เพราะว่าของอันนั้นมันอยู่ในจิตใจ มันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรมคราวนี้ มาถึงรูปธรรม มันก็เกาะอีกแหละ มันก็เกาะติดอันนะรูปธรรมเนี่ย จะเป็นวัตถุสิ่งของหรือสัตว์มีชีวิตหรือสัตว์บุคคล มันยึดหมดคราวนี้ เนี่ยมาดูภายนอกดูรูปเนี่ย มันยึดอีก พระอรหันต์ท่านไม่ได้มี ท่านเลยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะต้องยึดต้องแบกต้องหามมันบ้างหมดแล้ว ล้างความสกปรกโสโครกออกหมดแล้วความยึดมั่นถือมั่นคือความสกปรก ไม่สกปรกได้ยังไงเอาเมื่อคน หญิงกับชาย รักกัน ยึดแล้วค่ะเนี่ย ทำอะไรผิดนิดหนึ่ง โทสะขึ้นมาแล้ว โมโหโทโสขึ้นมาแล้วเพราะไม่ได้ดังใจตัวเอง มันไปหมดมันโยงถึงกันหมดเห็นไหมเรื่องกิเลส มันโยงไปตรงไหนตรงไหนมีแต่เรื่องกิเลส นั่นแหละ พระอรหันต์ท่านมอง มองบทมองเห็นท่านมองไปตรงไหนมันเห็นแต่กิเลสเหยียบหัวคนไง ท่านมองไปเห็นหมดนะ เรามองเห็นไหมล่ะเราไม่ได้เห็นเรื่องกิเลสเหยียบหัวตัวเองอะแหละ คำว่าเหยียบหัวคนก็เหยียบหัวเจ้าของอะแหละ มันจะไปเหยียบหัวใคร ตัวเองก็ไม่รู้เนื้อรู้รู้ตัวอีกพร้อมว่ากิเลสกำลังเหยียบหัวเราอยู่เราไม่รู้ ถ้าเรารู้มันก็หยุดสิ มีสติ มีปัญญามันก็หยุดเลยเราไม่มีสติก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มีจะหยุดได้ไงมันก็ยาวยืดไปอีก เมื่อมีความยาวยืดในความ รักความชัง ยาวยืดไป ภพชาติจะยาวขนาดไหนเขาดี ภพชาติก็ยาวอีกเพราะมันยืดยาวไป ดูสิความรักสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน รักกัน นี่พูดธรรมดาเนี่ยอยู่ด้วยกันรักกันคราวนี้ กามราคะมันไม่รู้จักพอ พอกามราคะไม่รู้จักพอ พี่สะใภ้ กับน้องสามี รักกันที นอกใจสามีตัวเองคือพี่ชาย มาแบ่งปันจิตใจให้น้อง น้องก็รักพี่สะใภ้ คราวนี้ คนที่เป็นสามีเนี่ย เขาไม่ได้ถืออะไรเขาก็รักเมียเขาอยู่งั้นแหละ มันจิตในกามไง มันรักเมียมันอยู่งั้นแหละยิ่งเมียเล่นชู้กับน้องเนี่ยยิ่งไม่รู้เลย สุดท้ายก็ กลัว เรื่องลามกมันจะแดง ยุให้น้องตัวเองนี่แหละฆ่าพี่ชาย ยุไปยุมาฆ่าจริงๆจริงๆนี้ คนพี่ชายไม่รู้เรื่อง ก็รักเมียตัวเอง พอตายปุ๊บ ก็มาเกิดอยู่ในเรือนเจ้าของอะไร มาลงสู่อบายแหละ ไม่ได้เป็นคนหนา มาเกิดในเรือนตัวเองแต่ว่ามันเป็นงูค่ะเนี่ย เป็นงูอยู่ในบ้านนะ เด็ก ผู้หญิงคนนี้เดินไปไหนมันก็จะไปชอบไปอยู่ใกล้ๆเลื้อยไปใกล้ๆก็ไปพันตัว เออคนเมียนี่ก็รู้ ว่านี่คือ สงสัยสามีเราอ่ะ มันตายไปแล้วมาเกิดเป็นงู เอาฆ่าให้สั่งให้คนฆ่าอีกเขาก็ฆ่าอีกพอฆ่าแล้วก็มาเกิดเป็นหมาอยู่ในบ้านอีกค่ะเนี่ย มา เกิดเป็นหมาอยู่ในบ้านเห็นไหมตัวกามราคะ มันรัก มันรักฝังลึกเลย มาเกิดเป็นหมาอยู่ในบ้านพอเกิดเป็นหมาอยู่ในบ้าน ผู้หญิงคนนี้ไปตรงไหนตรงไหนก็ตามไปทุกที่ ผู้หญิงคนนี้มันก็รู้ว่าหมาตัวนี้จะต้องเป็น สามีกับ คนพี่ของเขาที่เราฆ่าแหละ ฆ่าหมาอีกเขาเนี่ย ฆ่าหมาอีกหมาตัวนั้นก็มาเกิดเป็นวัวอยู่ในบ้านอีกแหละวัวเจ้าของไม่ให้มันเลี้ยง หมาอีกแหละ อ่าไปตรงไหนก็ไปอยู่ตรงไหนก็เดินตามวัวตัวนั้น มันก็รู้ว่านี่คือสามี ที่เราฆ่า มาเกิดอยู่ในนั้นแหละ เนี่ย อันนี้สุดท้ายนะคะเนี่ย พอฆ่าวัวตัวนั้นแล้ววัวมาเกิดอีกค่ะเนี่ย มาเกิดในท้องมันนั่นแหละ ในท้อง ไอ้เมียคนนั้นนะ มาเข้าเป็นลูกแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมสี่ภพแล้วนะเนี่ยนะที่มาเกิดนะเห็นไหม ความรักเนี่ย มันผูกพัน ความรักความชังเนี่ยเท่ากันนะไม่ว่ารักว่าชังมันมันเป็นมันจะจองเวรเหมือนกัน รัก ชัง เพราะฉะนั้นเพราะว่าสองเงื่อนนี้ให้เอาออกอยู่ในกามสุขัลลิกานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยคในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สองอย่างนี้พระพุทธเจ้าห้ามเดินเด็ดขาด ละวางสองเงื่อนนี้เราก็เป็นพระอรหันต์สิ เห็นไหม มาเป็นลูกคราวนี้พอมาเป็นลูก ดันออกคลอดออกมาแล้ว จำชาติได้ที ผู้ชายคนที่เขาถูกฆ่าบ่อยๆว่าคนนี้นี่คือเมีย เมียเก่า ที่เรารักมันหลงมันนั่นแหละมันฆ่าเรามาสามชาติแล้วนี่ชาติที่สี่เรามาเกิดเป็นลูกมัน ไม่ให้ออกมาแล้วไม่ให้ไม่ไม่ไม่กินนมมัน แล้วก็ไม่ให้มันอุ้ม เพราะจำชาติได้ไม่ให้อุ้มเลย ก็เลยเอาไปให้แม่ สามีแหละ เลี้ยง เลี้ยงจนโตโตแล้วเพิ่นจำชาติตัวเองได้ เกิดความสลดสังเวชขอไปบวช ขอไปบวชในพระพุทธศาสนาปฏิบัติมัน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 จำภพชาติตัวเองได้มันเกิดความสลดสังเวชมันเบื่อหน่าย โอ้โหมันขนาดนี้ทีเดียวเลย ปฏิบัติธรรมฟังธรรมสำเร็จ เป็นพระอริยบุคคล เห็นไหม คราวนี้เราได้ยินได้ฟังเราฟังดีๆนะคะเนี่ย เราจำไม่ได้ก็ช่างเก็บเอาเรื่องราวเหล่านี้มาน้อมใส่ตัวเองสิ เก็บเอาเรื่องราวเหล่านี้มาน้อมใส่ตัวเอง มันก็อันเดียวกัน ถ้าใครฉลาดใครมีปัญญานะมันอันเดียวกัน ไม่แตกต่างกันเลยในแต่ละคนแต่ละท่านเพราะมีธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะจิตครองอยู่เช่นเดียวกัน อืมเห็นไหม ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นมากิเลสมันจะรุมเร้าเข้ามา กามราคะ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตัณหาคือความทะยานอยากในทุกสิ่งทุกอย่าง มีโลภมีโกรธมีหลงมีหมด เหมือนกันหมด แล้วแต่ใครจะมากจะน้อย ใครมีสติมีปัญญามากกว่ากัน เก็บมาพิจารณา เราได้ฟังแล้วไม่ใช่เราฟังซื่อบื้อนะ เราจะเกิดความสลดสังเวช ในการยึดมั่นถือมั่นในตัวตน นี่แหละ เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนนี่แหละมันถึงมีตัณหาคือความทะยานอยากราคะตัณหาเกิดขึ้นหมดทุกราย ความโลภโกรธหลงทุกอย่างมาหมดมานะทิฏฐิมาหมดเลย เห็นไหมความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย เราจะเอาออกไม่ได้ถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามสอนพระเจ้ายังไงเราก็เอาออกไม่ได้ กิเลสพวกนี้มันรุนแรง เห็นไหมเราเพียรระวังปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวันนี้เอาจริงเอาจัง เดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนาอิริยาบถไหนก็ช่างจะมีศีลจะมีสมาธิจะมีปัญญาทุกอิริยาบถ คือข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์ ขนาดนั้นเรายังเอามันออกยากเหลือเกิน ถ้าขนาดเราทำอย่างจดจ่อต่อเนื่องอยู่นี่แหละ มันยังแกะออกยากเพราะมันสกปรกโสโครกเหลือเกิน มันยึดมั่นถือมั่นอยู่เนี่ย จะเอาออกได้ตอนไหน แต่ก็ไม่เกินความสามารถพระพุทธเจ้าของเราก็มีเหมือนกันพุทธสาวกสาวิกาท่านก็มีเหมือนกัน ไม่เกินความสามารถไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราก็จะเกิดความสลดสังเวชอย่าง สุด ซึ้งถึงหัวใจของเรา อันนี้การเกิดทุกครั้งมันทุกขนาดนี้ทีเดียวเหรอ มันจะเห็นละค่ะเนี่ย เราจะเกิดเป็นเศรษฐีกุดุมพีเราจะเป็นระดับไหนก็ช่างไม่เกี่ยวเลย ความทุกข์มันจะมีมาตลอดในการเกิดทุกครั้ง ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์เทวดา เพราะกิเลสยังมีอยู่ ทุกข์ทั้งนั้น ตั้งแต่ไปยึดไปติดในรูปภพอรูปภพ มันก็ยัง ยึดมั่นถือมั่นติดอยู่งั้นแหละ เมื่อไหร่จะเอาออกมาได้ถ้างั้นนะรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา อยู่ในสังโยชน์เบื้องบนเห็นไหม มันไปติดอยู่ข้างบนนะกว่าจะเอามันออกได้สังโยชน์เบื้องบน ปัญญาสติปัญญาจะหมุนเป็นธรรมจักร ถ้างั้นไม่ทันมันฆ่ามันไม่ได้เลย นะ ฟังแล้วว่ามันง่ายหรือมันยาก การทำจิตภาวนามันต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราถึงจะฆ่า เชื้อแห่งการเกิด ให้มันดับสนิทได้ มันมีรักตรงไหนมันก็มีทุกข์ตรงนั้น ไม่ว่ารักอะไรมารักสัตว์เลี้ยงรักคนรักอะไรสมบัติเข้าของเงินทองอะไรก็ตาม มันถึงทุกข์ เมื่อเราเอาตัวนี้ออกได้แล้วมันแสนสบาย มันไม่มีอะไร ตั้งแต่เราสวดมนต์ก็ลองพิจารณาตามดูสิ เราไม่ได้สวดเป็นนกแก้วนกขุนทองนี่นะ เราสวดไปตรงไหนเราจะเห็นด้วยปัญญาไปพร้อม มันจะซึ้งซึ้ง โอ้โหพ่อสอนลูกทุกวันเลย สอนตลอดเวลา พระสุรเสียงกังวานมา ในการสอนพวกเราอยู่ทุกวัน ได้ยินไหม มันกังวานที่ไหนมันกังวานขึ้นที่ใจเรา รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตา นี่คือคำสอนของพ่อ กังวานขึ้นมาในจิตในใจของพวกเรา เราจะเห็นคอยตามด้วยปัญญาด้วยสติด้วยปัญญา นี่คือคนมีปัญญา เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เราจะไม่กระทบกระทั่งใครเลยอะไรเลย เพราะเราเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้า เราเห็นคำสอนของพ่อของเราศักดิ์สิทธิ์วิเศษ ท่านเป็นผู้ประเสริฐเลิศเลอเหนือโลกท่านวางได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างคำว่าอัตตาตัวตน ขันธ์ทั้งห้าอะไรตัวมีอะไรที่พวกเรายึดมั่นถือมั่นกันอยู่นี้ พระองค์วางได้หมดแล้ว เลยมาชี้บอกพวกเรา เนี่ยถ้าพูดภาษาบ้านเรามันยิ่งซึ้งนะ พ่อวางได้หมดแล้วนะลูก พ่อไม่มีอะไรในความยึดมั่นถือมั่น พ่อไม่มีความทุกข์เลยเพราะพ่อไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด พ่อวางได้หมดแล้วอัตตาตัวตนพ่อก็ไม่มีเพราะฉะนั้นวัตถุสิ่งของใดๆก็ตาม อะ วัตถุกามกิเลสกามวัตถุกามของพ่อรื้อออกหมดแล้ว พ่อไม่มีอะไร ความทุกข์จะมาจากไหนเพราะพ่อวางสิ่งเหล่านี้ออกหมดแล้ว มีแต่ความว่างเปล่า จะอัศจรรย์ขนาดไหนคำว่าว่าง มันหนักไหม มันหนักได้ยังไงก็มันว่าง ไม่ได้จับไม่ได้ยึดไม่ได้เตะได้ต้องในสิ่งใด หมดแล้ว คำคำนี้ไพเราะสุดซึ้ง ไม่มีอะไรเกินคำคำนี้ ถ้าเราฟังชัดเราฟังลึกๆเราจะแบบเราจะ รักเคารพ พระพุทธเจ้ามากเลย เมื่อเรารักเราเคารพในพระพุทธองค์ ทำไมเราจะปฏิบัติตามไม่ได้ เรารักท่านเรารักพระองค์ เราก็ต้องปฏิบัติได้สิ ถ้าเราไม่ได้รักพระพุทธเจ้าเลย เรารักอะไรรู้ไหม เราไม่ได้รักพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเลิศเลอเหนือโลกผู้บริสุทธิ์ เรารักความสกปรกโสโครกรักพยามาร เป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดคราวนี้เราไปรักอันนั้นเราไปกราบอันนั้น กราบพยามารน่ะ รัก เวลามันสอนอะไรเรามาผิดหมด มีแต่ของปลอม แต่เราก็รักเราเทิดทูนมันเหลือเกิน เข้าใจไหม เวลาเราอยู่ด้วยกันน่ะทำไมมันทะเลาะเบาะแว้ง ทำไมมันมีอัตตาตัวตนตั้งขึ้นมาเพราะเรารักพญามาร เราเคารพพญามารต่างหาก เราไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้า เราไม่ได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เรารักหมดเลย ความโลภก็ใช่ความโกรธก็ใช่ความหลงก็ได้ราคะตัณหามานะทิฏฐิใช่หมดเลย เรื่องของพญามารทั้งหมด เรื่องของเรื่องของปลอมทั้งหมด ทำไมเราใส่ใจไป ยึดมั่นถือมั่นไปรักไปหลงไปกราบไปไหว้มันล่ะ ถ้ากราบพวกนี้เมื่อไหร่ ความรักความชังมาเต็มเพียบ เมื่อความรักความชังโลภโกรธหลงราคะตัณหาและของกิเลสมาเต็มเพียบ ภพข้างหน้าของเราก็ไม่รู้จะยาวเหยียดไปอีกสักเท่าไหร่ ไปตามกรรมดีตัวเองไปตามกรรมชั่วตัวเองมันจะยาวเหยียดไปมากมายขนาดไหนเราไม่สามารถหนีจากเงื่อน ของพญามารได้เลย เพราะจะต้องเกิดจะต้องตายจะต้องมีรักมีชังต่อไป เห็นไหม เอาตัวนี้ออก ความรักอันเดียวนี้เอาออกให้หมด ไม่ว่ารักสัตว์เลี้ยง หรือรักคน หรือรักวัตถุสิ่งของก็ตาม หรือรักตัวตนก็ตาม เมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงหมดแล้ว เพราะเราปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าคือรักตัวตน เมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงหมดแล้ววางแม้กระทั่งตัวตนหมดเลยค่ะนี่ วางหมด เลยไม่มีอะไรให้เรา เหลือติดค้างให้เรารักเลย เนี่ยเห็นไหมคำนะพระอรหันต์พระอริยบุคคลท่านจะกลัวตายไหมท่านไม่ได้กลัวตายเพราะท่านวางหมดแล้ว คำว่ากลัวตายของท่านไม่มีเลย เห็นไหม เอาให้ดีพวกเรา การภาวนาจะต้องมีสติมีปัญญา ขึ้นมา อินทรีย์ของเรา ศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามันมากมายเหลือเกิน เมื่อเรามีศรัทธามากมายความเพียรของเราจะหยุดได้ไหมหยุดไม่ได้ สติของเราก็จะติดแนบทุกเวลา สมาธิของเราเข้าลงไปลึกถึงอัปปนาสุดแล้วหามาเพิ่มอีกไม่ได้เพราะมันเต็ม หลังจากนั้นปัญญาก็จะเพลวเพลา ไม่มีคำว่าสิ้นสุดปัญญา จนกว่าเราจะก้าวไปถึง สุดท้าย ถึงงานทำสิ้นสุดลง ปัญญาก็ต้องหยุด เพราะจะไปฆ่าอะไรอีก ปัญญามันเป็นบันไดก้าวเดิน ศีลสมาธิปัญญามรรคมีองค์แปด มันก็ต้องหยุด เพราะงานทำเสร็จสิ้นไปแล้ว อนิจจังทุกขังอนัตตาก็หยุด เพราะรู้ทั้งหมด ไม่มีอะไรเราที่เราจะเอาเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ <coughs> เราจะเอาเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ไม่ได้ เพราะมันสิ้นสุดแล้วมันจบแล้วงานทำ เลยไม่มี เมื่อเรา ก้าวมาถึงจุดนี้ คิดดู เรากำลังทำงานเปรียบเสมือนทางโลกก็ตาม เรากำลังทำงานเพราะงานเหล่านั้นสิ้นสุดลง ไม่ได้ต้องรับภาระใดๆทั้งสิ้นมันเสร็จแล้ว เราจะสบายขนาดไหน เราจะสบายขนาดไหน ก็มันเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างบริบูรณ์แล้ว จะเอาอะไรมาทำอีกมันเสร็จแล้ว งานทำจิตตภาวนาของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราฆ่ากิเลสได้หมดจดบริสุทธิ์หมดแล้วเสร็จสิ้นลงไปแล้ว สติปัญญาทุกอย่าง มันก็หยุดลงขณะนั้น เพราะ มันล้างความสกปรกโสโครกออกหมดแล้ว มันก็ต้องหยุด หรือ เราสร้างบ้านเราก้าวไปถึงบ้านแล้วสร้างเสร็จเรียบร้อยเราขึ้นไปอยู่เรียบร้อย เครื่องไม้เครื่องมือก็จุดหมดเครื่องไม้เครื่องมือคือศีลสมาธิปัญญาอริยสัจสี่นี่แหละ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ มันก็จุดหมดเลย จะทำต่อไปอีกไม่ได้เครื่องมือไม่ได้มีความหมาย นี่ไง เห็นไหมพวกเรา เรากำลังก้าวเดินอยู่ตรงนี้ด้วยความขยันหมั่นเพียร ไม่ขี้เกียจขี้ค้าน จะอยู่ตรงไหน ถ้านั่งสมาธิของเรามีไปทุกที่ อยู่ตรงไหนก็อยากนั่งจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมีแต่ความเพียรทุกอิริยาบถ เห็นไหม ไม่อัศจรรย์ในคำสอนพระพุทธเจ้า พวกเราจะไปอัศจรรย์อะไร อ่าเมื่อก่อนมันโง่มันเขลา เมื่อมันโง่มันเขลามันก็ไปอัศจรรย์ตัวตน มันก็ไปอัศจรรย์ในความโลภเพราะมีตัวตนปั๊บโลภก็มีโกรธก็มีหลงก็มีราคะตัณหามานะทิฏฐิมาเพียบ เห็นไหม หลังจากนั้นสิ่งเหล่านี้หายหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเลย เออ จะเอาอะไรมา ไม่มีอะไรอีกแล้วมีแต่ความว่างเปล่า หาอะไรไม่มีอีกแล้ว จบสิ้นภาระใดๆไม่มีเลย ว่างเปล่า หมดแล้วถอนทิ้งหมดแล้วอุปทานการยึดมั่นถือมั่น ทุกสิ่งทุกอย่างในกายในใจ เกลี้ยงหมด นั่นแหละเขาเรียกว่าความสกปรกมันมากมายขนาดไหน อ่ามันจะเกาะหนาแน่นขนาดไหนเหมือนเพชรเม็ดหนึ่ง มันถูกของสกปรกถูกดินถูกอะไรพอกพูนมามันยาวนานเหลือเกินกี่กับกี่กัน เราเพียรพยายามล้างออก เลย ลองดูซิว่ามันจะ ความสกปรกที่มันห่อหุ้มอยู่นั่นน่ะ มันจะเกินความสามารถสติปัญญาไปแล้วเพราะเราไม่ขี้เกียจล้าง เราล้างมันอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย มันความสกปรกออกหมดแล้ว มันก็แวววาวขึ้นมา ให้เราเห็น นี่ไง ความบริสุทธิ์ของจริงของแท้ไม่มีอะไร มาเจือปนเพราะสะอาดบริสุทธิ์เต็มที่หมดแล้ว เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็ผุดขึ้นมาในการภาวนาของเรานะ เราก็ไม่เคยได้ยิน แต่มันก็ผุดออกมาผุดออกมาผุดออกมามันก็เป็นของมันเอง มันจะสกปรกโสโครกขนาดไหนเราเพียรพยายามล้างมันสุดท้ายเราก็ได้ของจริงของแท้ออกมาแวววาวออกมาน่าอัศจรรย์คือจิตดวงนี้มันห่อหุ้มไปด้วยอวิชชาคือความมืดบอด หรือว่ายอดสมุทัยมันอยู่ในนี้เราล้างออกหมดแล้วล้างด้วยศีลล้างด้วยสมาธิล้างด้วยปัญญา นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์มันอยู่ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ อยู่ในสติปัฏฐานสี่ มันจะเอาลักเอาชังมาจากไหนนะครับเนี่ย หมดไม่มีอะไรเหลือฮะ เห็นไหม พวกเรากำลังเพียรทำอยู่ตรงนี้ อย่าพากันขี้เกียจขี้ขลาด เพราะเรามีเวลาน้อยแล้ว เราไม่มีเวลามากเลย อย่าไปคาดคะเนพรุ่งนี้เด็ดขาด รีบทำตั้งแต่วันนี้ขณะนี้ ในทุกวันในทุกวันถ้ามันไปถึงพรุ่งนี้มันก็เป็นปัจจุบันมันก็เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมถ้ามันผ่านไปได้ ก็แสดงว่า งานทำของเรามันยังไม่สิ้นสุดเราก็ยังโชคดี แต่ไม่ให้คาดคะเนไปถึงตรงไหนก็เป็นปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน ขึ้นมาสดๆร้อนๆไม่เป็นปัจจุบันตลอด ลงตรงนี้ให้ได้ทุกครั้งไป นะการทำจิตภาวนามันก็มีเท่านี้ จะให้มากไปกว่านี้จะว่าไปตรงไหนมันหนีจากร่างกายจิตใจสังขารรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่า ภายนอกหรือภายในสภาวธรรมทั้งหลายก็ตาม มันคือคือสังขารทั้งนั้น เห็นไหม เราจะลื้อมันออกให้ได้เราจะไม่ติดไม่ยึดเราจะไม่ กลับมา ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับมันอีกแล้ว ความเกิดความรักความชัง เราจะหยุดให้ได้ในชาตินี้แหละ นี่คำอธิษฐานจิตของเรามันจะเป็นอย่างนั้น อธิษฐานจิตเพื่อเราจะเดินต่อไปยังไม่หยุดยั้งเราจะไม่ขี้เกียจเราจะไม่ขี้ขลาด เพราะเราเกิดมา ประเสริฐเลิศเลอที่ได้ยินได้ฟังพระสัทธรรม อันประเสริฐเลิศเลอพวกเราระลึกตรงนี้ไว้ทุกเวลานาทีชั่วโมง อย่าปล่อยนะ เราเกิดมาเจอของประเสริฐเลิศเลอขนาดนี้แล้ว เราจะไปเจออะไรอีกอะ ฮะเราจะไปเจอเอาอะไรอีกเพราะเราเจอของประเสริฐเลิศเลอเลยไปกว่านี้อีกมันไม่มีไง เราเจอแล้ว เราได้ประพฤติปฏิบัติแล้วเราจะไปเจอเอาอะไรอีก ถ้าเราไม่ได้เจอของประเสริฐเลิศเลอเราไม่ได้ ของจริงขึ้นมา เราก็จะจมลงไปอีกไอ้จมลงไปเนี่ยเราไม่เอา เพราะมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาสูงสุดแล้ว ไอ้จมลงไปเนี่ย คือตาย เราไม่ต้องการ ต้องสอนเจ้าของต้องสอนอย่างนี้ ทุกวัน อย่าขาดอย่าให้เผลอคำว่าสติปัญญา คิดในเรื่องที่ถูกต้องเป็นธรรมอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเห็นไหม พระพุทธเจ้าจะไปไหนพระพุทธเจ้าเทพระธรรมเทพระอริยสงฆ์เทอยู่ที่ใจนี่มันจึงซึ้งสุดเลยนะ เออเมื่อเราแยกว่านี่คือพระพุทธนี่คือพระธรรมนี่คือพระสงฆ์สุดท้ายไม่ใช่พระพุทธมันเป็นแท่งเดียวคือธรรมกับใจเป็นอันเดียวกันจบเลยอะ